หัวข้อ หลักสำคัญในการแก้หรือบรรเทากรรม สิ่งสำคัญของการแก้หรือบรรเทากรรม คือใจที่รู้สึกสำนึกผิด อยากขอโทษ ขอโอกาส ทำดีแล้วแก้ตัว ตั้งใจหมั่นรักษาศีล เข็ดหลาบกับการทำบาปทั้งปวง จะไม่ทำผิดอีก ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน จะไม่เบียดเบียนผู้ใด ทั้งกาย วาจา ใจ ต้องซึ้งในทุกข์ที่ตนเจอ ที่ตนกำลังได้รับ ด้วยใจที่เห็นชัดว่า เราอาจเคยทำกรรมกับผู้อื่นไว้ ซึ่งอาจเป็นในเรื่องของอดีตชาติ ผลจึงส่งให้ต้องทุกข์ใจแบบนี้ แค่ยอมรับว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจากความเลวความผิดพลาดของตน ก็มีผลช่วยบรรเทากรรมได้ทันที คือใจจะเป็นสุขขึ้น แม้ยังอยู่ในสถานการณ์เดิมก็ตาม เปรียบเสมือนต้องจ่ายเงินใช้หนี้ ถึงแม้จะเสียดาย แต่พอทำใจรับได้ ไม่เสียใจกับการถูกปล้น กฎในทางโลก คือคนทำผิดต้องติดคุกก่อน และประพฤติดี ถึงจะได้ลดโทษและอภัยโทษ แต่กฎแห่งกรรมก็เช่นเดียวกัน ถึงเวลากรรมส่งผลก็ต้องใช้หนี้กรรม ไม่ใช่คิดจะถ่วงเวลาผลัดหนี้ไปตลอด ที่อาจไม่คุ้มเท่าเผชิญความจริง ข่าวหน้าหนึ่งก็มีนะคะ ที่มีผู้ต้องหาหนีคดีเกือบ20 ปี แต่พอโดนจับได้กลับดีใจมาก เพราะไม่ต้องหวาดระแวงหลบซ่อนให้ทุกข์ใจอีก ติดคุกไป พอออกจากคุก ก็จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ ดังนั้น อยากให้อดทนกับเรื่องร้ายๆที่ผ่านเข้ามา ถือซะว่าเราใช้หนี้เก่า ให้มันหมดไปบ้าง ให้มันลดลงไปบ้าง การรู้จักยอมรับ และชดใช้กรรมด้วยใจที่ไม่ต่อต้าน คือการแก้กรรมแบบหนึ่งค่ะ เช่น เราถูกใส่ร้ายหาเรื่อง หากโกรธเคืองตอบโต้ ก็เท่ากับยังไม่ใช้หนี้กรรม เป็นเพียงการชำระดอกเบี้ยเท่านั้น ไม่ว่าเราจะย้ายไปที่ใด ที่ไหนก็ตาม ก็ยังจะต้องเจอคนชั่วแบบนี้ต่อไป ใจเมตตาจะแยกคนเลวออกจากชีวิต กรรมชั่วจะทำร้ายตัวของเขาเอง ไม่ต้องตอบโต้สิ่งใดเลย หมายเหตุด้วยว่า หากถูกใส่ร้าย นั้นหมายถึงว่า เราไม่ต้องไปตอบโต้เขา ไม่ต้องไปด่าเขากลับ ไม่ต้องไปโกรธเขา แต่ไม่ใช่นิ่งเป็นสากกระเบือ ยอมให้เขาใส่ร้ายอย่างนั้นอย่างนี้ เขาร้ายมา ก็ต้องรู้จักปฏิเสธ ต้องอธิบายเหตุผลให้คนเขาเข้าใจ หรือให้คนรอบข้างได้รู้ก่อน ให้เขาเข้าใจก่อน แต่หากเขาไม่ฟังเรา ไม่เข้าใจจริงๆ เราก็แค่ปล่อยวาง เป็นอุเบกขา แล้วก็อยู่เฉยๆไป สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนเข้าใจผิด กรรมชั่วจะทำร้ายตัวของเขาเอง โดยไม่ต้องตอบโต้เลย ส่วนกรรมดีของเราจะผลักเราและเขาไปสู่ที่ที่เหมาะสม ให้เราย้ายไปเจอคนที่ดีกว่า ได้ที่ทำงาน ได้ธุรกิจที่ดีกว่า ความชั่วจะตรึงให้เขาอยู่ที่เดิมกับคนเลวเหมือนเขา หรืออาจย้ายไปเจอคนที่เลวพอกัน ดูตัวอย่างผู้ขับรถไร้มารยาทนะคะ พวกเบ่งสารพัด คิดว่ากูใหญ่กูแน่ พ่อกูเจ๋ง พอบุญหมดเมื่อไหร่กรรมจะส่งผลให้เขาไปเจอคนที่ชั่วกว่าเขา เบ่งผิดที่ จนต้องตัวเองต้องมาตายฟรี ตายก่อนเวลา ให้ชาวบ้านเขามาสมน้ำหน้า ก็มีเยอะไปนะคะ